สวัสดีครับ หลังจากที่โปรเจกต์ G-Man Apocalypse เสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย ก็ทำให้กลุ่มของพันธมิตรนะไม่สามารถต่อกรกับเจ้า G-Man ได้อีกเลยนะครับทำให้กลุ่มตัวละครของไททันต้องหนีกลับไปพักรักษาตัวพร้อมกับรับการอัปเกรดนะครับ แล้วพอเหตุการณ์เป็นแบบนี้เนี่ย มันเข้าขั้นวิกฤตสุดๆแล้วใช่ไหมก็ทำให้ Chief Pencil Man หรือท่านหัวหน้าของเหล่า Pencil Man นะครับยอมใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่ได้แอบซ่อนเอาไว้เพื่อต่อสู้กับกลุ่มของ Skibidi Toilet ในครั้งนี้นะครับ โดยการติดตั้งอาวุธลับไปกับตัวของไททันเพนซิลวูแมนนะครับ ซึ่งกลุ่มของพันธมิตรเนี่ยก็วางแผนกันมาอย่างดิบดีนะครับ โดยให้ฝ่ายของคาเมราแมนขับเครื่องบินจู่โจมนะครับ เพื่อดึงความสนใจจากเหล่า Skibidi Toilet นะ แล้วจากนั้นกลุ่มของเพนซิลแมนนะครับก็จะใช้โอกาสนี้แอบส่งยานบินล่องหนเข้าประชิดตัวของเจ้า G-Man Apocalypse นะครับจนกระทั่งพวกเขาก็ทำสำเร็จนะครับแล้วจากนั้นยานบินทั้งหมดของเหล่าเพนซิลแมนเนี่ยก็เชื่อมต่อกันเปิดเป็นประตูมิตินะครับเพื่อส่งกลุ่มของไททัน landing ขึ้นสู่บนตัวของเจ้า G-Man Apocalypse ได้สำเร็จนะครับแล้วก่อนที่ อี พี ที่แล้วจะตัดจบลงไปเนี่ยทางไททันเพนซิลวูแมนก็ได้โชว์ skill ในการสร้างร่างโคลนของเหล่าไททันออกมานะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีไททันโซนาที่หลุดมาจากจักรวาลของเวอร์แลนด์อีกด้วยนะครับแต่อ้อพูดถึงเวอร์แลนด์แล้วเนี่ยตอนนี้พี่แกก็หายไป สามสี่ สัปดาห์เลยไหมไม่รู้จะปล่อย อี พี ใหม่มาเมื่อไหร่นะครับหายเงียบไปเลยนะโอเคซึ่งร่างโคลนที่ไททันเพนซิลวูแมนเธอสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เป็นร่างโคลนของไททันแต่ละตัวในแต่ละเวอร์ชันนะครับซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายหลายตัวเลยนะครับซึ่งนี่ก็คือเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นใน อี พี ที่แล้วนะครับแล้วส่วนเนื้อหาคอนเทนต์ของเราในวันนี้เนี่ยผม guywalker ก็จะมาเก็บตกข้อมูลเล็กๆน้อยๆของซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ สี่สิบสาม จากช่อง Dom Studio นะครับแล้วที่ผมบอกว่ามาเก็บตกข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ตามนั้นเลยนะเพราะว่าเนื้อหาใน อี พี นี้ของดอมเขาเนี่ยมันแทบไม่มีอะไรให้ผมได้วิเคราะห์และเจาะลึกเลยนะครับมีแต่ฉากการต่อสู้ของกลุ่มไททันกับกลุ่มของ Skibidi Toilet เพียงเท่านั้นเลยนะซึ่งข้อมูลที่ผมบอกว่าจะมาเก็บตกเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็เกี่ยวกับความสามารถของตัวโคลนจากเหล่าไททันนะครับว่าพวกมันเนี่ยทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับซึ่งเป็นคลิปที่ผมพากย์เสียงภาษาไทยให้กับเจ้าไททันซินิสเตอร์นะครับก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะบอกได้เลยว่าผมตั้งใจสุดๆเลยนะครับสามารถติชมกันได้นะโอเคหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กับผมหน่อยกันละกันนะครับเพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เอาเลยครับอย่างที่บอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเก็บตกข้อมูลเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านั้นนะครับเกี่ยวกับตัวโคลนที่ไททันเพนซิลวูแมนเธอเป็นคนอัญเชิญออกมานะครับซึ่งก็เป็นร่างโคลนของเหล่าไททันนะครับแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าใน อี พี นี้เนี่ยไททันเพนซิลวูแมนเธอเรียกร่างโคลนของเหล่าไททันออกมาทั้งหมดสิบร่างด้วยกันนะครับเริ่มจากร่างโคลนของไททันคาเมราแมนในเวอร์ชั่นแรกกันก่อนเลยนะซึ่งเราสามารถสังเกตเวอร์ชั่นแรกของไททันคาเมราแมนได้จากแขนขวาของพี่แกนะครับที่มันจะมีโล่แบนๆติดตั้งเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยร่างเวอร์ชั่นแรกนี้ของพี่แกก็ถูกใช้ยาวไปจนถึง อี พี ที่สิบแปดนะครับที่ใน อี พี นั้นไททันคาเมราแมนก็ได้รับการอัปเกรดเป็นครั้งแรกนะซึ่งเราสามารถสังเกตร่างที่สองของไททันคาเมราแมนได้จากแขนข้างขวาเหมือนเดิมเลยนะที่รอบนี้เนี่ยก็มีโล่ barrier ติดตั้งเอาไว้ด้วยนะครับแต่ว่ารูปแบบของโล่เนี่ยมันจะแตกต่างออกไปนะครับซึ่งร่างนี้ตามเนื้อเรื่องก็อยู่ไปได้จน อี พี ที่ยี่สิบสี่นะเพราะว่าใน อี พี นั้นบักสตีฟเนี่ยมันหัวร้อนเหยียบโล่ barrier ของไททันคาเมราแมนแหลกคาเท้าของมันเลยนะครับทำให้ในภายหลังเนี่ยไททันคาเมราแมนต้องเปลี่ยนอาวุธเป็นปืนแรงโน้มถ่วงเองนะซึ่งนั่นก็คือไททันคาเมราแมนร่างที่สามนะครับซึ่งก็มีอยู่ในหมู่ร่างโคลนใน อี พี นี้เช่นกันนะครับโดยที่เราสังเกตได้ง่ายๆเลยนะก็ตรงแขนข้างขวาของพี่แกนะครับมันจะมีปืน gravity หรือปืนแรงโน้มถ่วงติดตั้งเอาไว้อยู่ตลอดเวลานะซึ่งไททันคาเมราแมนร่างนี้ตามเนื้อเรื่องเนี่ยพี่แกก็อยู่ตั้งแต่ อี พี ที่ยี่สิบเก้า part ที่หนึ่งยาวไปจนถึง อี พี ที่สี่สิบโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะครับซึ่งไททันคาเมราแมนที่เป็นร่างโคลนทั้งหมดใน อี พี นี้เนี่ยฝีมือก็ตึงใช่ย่อยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพวกพี่แกเนี่ยน่าจะเป็นไททันที่มีอาวุธติดตัวเยอะที่สุดนะครับซึ่งนี่ก็คือร่างโคลนทั้งสามร่างแรกที่เป็นร่างของไททันคาเมราแมนนะครับแล้วร่างโคลนถัดไปนะครับก็คือร่างโคลนของไททันสปีกเกอร์แมนนะซึ่งใน อี พี นี้ก็มีร่างโคลนของไททันสปีกเกอร์แมนสองเวอร์ชันด้วยกันนะครับโดยที่เวอร์ชันแรกเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกของไททันสปีกเกอร์แมนก็จะคล้ายๆกับต้นฉบับของคุณบูมเลยนะครับแตกต่างกันก็ตรงที่หน้าอกนะเพราะว่าไททันสปีกเกอร์แมนในจักรวาลของดอมเนี่ยเขามีชุดเกราะครอบแกนกลางเหมือนกับของไททันคาเมราแมนนะครับแต่เอาตามจริงแล้วเนี่ยหากเราอิงตามเนื้อเรื่องนะใน อี พี แรกๆของ Multiverse นะครับตัวของไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยเขาจะมีปืนติดตั้งอยู่ที่แขนทั้งสองข้างด้วยนะครับแต่ว่ากับร่างโคลนใน อี พี นี้เนี่ยไม่มีปืนสักกระบอกเลยนะแล้วถัดไปนะครับก็เป็นร่างโคลนของไททันสปีกเกอร์แมนเวอร์ชั่นที่สองนะครับโดยเวอร์ชั่นนี้เนี่ยไททันสปีกเกอร์แมนเขาจะมีชุดเกราะห่อหุ้มตามร่างกายเยอะมากขึ้นนะพร้อมกับอาวุธปืนที่ติดตั้งตรงแขนทั้งสองข้างนะครับโดยจะมีปลายมีดย ยาวพุ่งแหลมออกมานะแต่ว่าในเวอร์ชั่นร่างโคลนนี้เนี่ยปืนแต่ละกระบอกนะครับมันมีลักษณะไม่เหมือนกันนะโดยที่ปืนตรงแขนขวาเนี่ยจะอ้างอิงมาจากปืนของไททันสปิเกอร์แมนเวอร์ชั่นที่สองจริงๆนะครับแต่ว่าปืนกระบอกที่อยู่ตรงแขนซ้ายเนี่ยรูปร่างมันยังเหมือนกับปืนของไททันสปิเกอร์แมนในเวอร์ชั่นแรกอยู่เลยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมทางคุณดอมเนี่ยถึงไม่ยอมติดตั้งปืนให้เหมือนกันทั้งสองข้างนะซึ่งความเก่งของร่างโคลนของไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าร่างแรกของพี่แกเนี่ยมันไม่มีอาวุธติดตั้งมาด้วยไงส่วนร่างที่สองเนี่ยก็ถูกเจ้าจีโคลนยิงแขนขาดไปทั้งสองข้างนะครับหมดประโยชน์ลงโดยทันทีแล้วต่อไปครับร่างโคลนร่างที่ห้าก็คือร่างของไททันคล็อกแมนเวอร์ชั่นแรกเลยนะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายนักนะครับสามารถยิงแสงเลเซอร์ออกจากปืนของตัวเองได้นะแต่ก็เป็นแสงเลเซอร์สีเขียวๆนะครับไม่สามารถใช้พลังหยุดเวลาของเหล่าคล็อกแมนได้จริงๆนะแต่ว่าสิ่งที่ผมชื่นชอบที่สุดสำหรับไททันคล็อกแมนเวอร์ชันนี้เนี่ยคือพี่แกมีความพลิ้วไหวเป็นอย่างมากเลยนะครับกระโดดม้วนตัวไปมาหมุนซ้ายหมุนขวานะไม่รู้จะพลิ้วไปไหนนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยร่างโคลนมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับถูกเจ้าจีโคลนยิงปืนเข้าใส่จนเกือบจะตุยเย่นะครับดีที่ไททันสปิเกอร์แมนเวอร์ชันที่สองเนี่ยเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันนะต่อไปครับร่างโคลนร่างที่เจ็ดก็คือบักสตีฟหรือไททันดริลแมนในเวอร์ชั่นแรกนะครับซึ่งในเวอร์ชั่นแรกของบักสตีฟเนี่ยผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษนะมันดูตะมุตะมิดีนะครับอีกทั้งยังเป็นไททันที่เตี้ยที่สุดแล้วมั้งนะซึ่งบักสตีฟกับร่างโคลนร่างนี้เนี่ยก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะเพราะว่ามันสามารถใช้แขนสว่านเจาะตัวของจีโคลนจนเป็นรูได้เลยทีเดียวนะแล้วนอกจากนั้นบักสตีฟร่างนี้ยังสามารถยิงแสงเลเซอร์ออกจากหน้าอกได้อีกด้วยนะครับแต่ก็เป็นแสงเลเซอร์สีเขียวนะครับเพราะต้นกำเนิดของพลังเนี่ยมาจากไททันเพนซิลบูแมนนั่นเองนะอ้อแล้วก็เกือบลืมไปเลยนะครับว่าบักสตีฟร่างนี้เนี่ยยังสามารถยิงโซ่หัวสว่านออกจากแขนเนี่ยเข้าไปตรึงตัวของศัตรูได้อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าความสามารถเนี่ยใกล้เคียงกับต้นฉบับเป็นอย่างมากเลยนะแล้วนอกจากนั้นร่างโคลนเวอร์ชั่นแรกของบักสตีฟนี้เนี่ยยังได้มีโอกาสไปเจาะลูกตาของเจ้าจีโคลนตัวหนึ่งนะครับทำให้เราได้รู้ว่าพวกจีโคลนเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์เพียงเท่านั้นเลยนะต่อไปครับร่างโคลนร่างที่แปดก็คือร่างของไททันดริลแมนเวอร์ชั่นที่สองนะครับซึ่งสิ่งที่ถอดแบบมาแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยก็คือด้านของพละกำลังนะมันสามารถจับตัวของจีโคลนเนี่ยทุ่มไปทุ่มมาเหมือนไม่มีน้ำหนักนะครับอีกทั้งยังสามารถยิงแสงเลเซอร์ออกจากปากได้เหมือนต้นฉบับนะแต่ก็เป็นแสงเลเซอร์สีเขียวๆเหมือนกันนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยตัวโคลนของไททันดริลแมนก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับต่อไปครับร่างโคลนร่างที่เก้าก็คือร่างโคลนของไททันโซ
1 18น่านั่นเองนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลุดมาจากจักรวาลนี้ได้ยังไงนะครับแต่ว่าร่างโคลนของไททันโซน่าเนี่ยจัดว่าเป็นร่างโคลนที่กากที่สุดในบรรดาร่างโคลนเลยมั้งคุณผู้ชมหนึ่งเลยนะครับไททันโซน่าเนี่ยเขาได้มีโอกาสใช้เลื่อยปาดแปดคอของจีโคลนตัวหนึ่งนะแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถจัดการจีโคลนตัวนั้นลงไปได้นะครับสงสัยใบเลื่อยมันจะไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ว่าแม้และสองนะครับตัวโคลนของไททันโซน่าเนี่ยเขาได้มีโอกาสโชว์เท่เว้ยบินไปโฉบเจ้าจีโคลนอย่างหล่อเท่นะโจมตีไปโจมตีมาก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับจนกระทั่งเจ้าจีโคลนเนี่ยโจมตีกลับนะครับทำเอาไททันโซน่าตัวโคลนเกือบตุยเย่กันเลยทีเดียวนะซึ่งนับว่ายังโชคดีนะครับที่ตัวโคลนของไททันคาเมราแมนในเวอร์ชั่นแรกเนี่ยโผล่มาช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับซึ่งจากการต่อสู้ของตัวโคลนของไททันคาเมราแมนในซีนนี้เนี่ยทางช่องดอมก็ถอดแบบมาจากฉากการต่อสู้ของไททันคาเมราแมนใน อี พี ที่ สิบสี่นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการยกโล่หรือจังหวะที่จับ Skibidi Toilet ทุ่มลงพื้นนะเหมือนกันเดะๆนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยร่างโคลนของไททันโซน่าไม่สามารถปาดแปดหรือสร้างความเสียหายให้กับจีโคลนได้เลยแม้แต่น้อยนะครับไม่รู้จะกากไปไหนนะแต่ว่าที่กากไม่แพ้กันเนี่ยก็คือร่างโคลนร่างสุดท้ายร่างที่สิบนะครับซึ่งเป็นร่างโคลนของไททันทีวีแมนนะที่มันเนี่ยมีซีนโผล่มาทุบหัวจีโคลนได้แค่แป๊บเดียวนะครับก็ถูกจีโคลนอีกตัวหนึ่งยิงปืนปาดแปดหัวหลุดตุยเย่ขาดที่เลยนะเรียกได้ว่าเป็นร่างโคลนที่มีอายุสั้นที่สุดก็ว่าได้นะครับโดยหัวของร่างโคลนไททันทีวีแมนเนี่ยก็กลิ้งไปยังเท้าของไททันทีวีแมนตัวจริงนะซึ่งนั่นก็ทำให้ไททันทีวีแมนถึงกับหัวร้อนนะครับพุ่งเข้าใส่เหล่าจีโคลนแล้วปาดแปดเหล่าจีโคลนโชว์แบบหล่อเท่นะซึ่งนี่ก็คือร่างโคลนทั้งหมดที่ไททันเพนซิลวูแมนเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าจะไม่มีร่างโคลนของไททันที่เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับซึ่งเนื้อเรื่องเกือบทั้งหมดใน อี พี นี้เนี่ยก็คือฉากการต่อสู้ของกลุ่มไททันกับจีโคลนเพียงเท่านั้นเลยนะก่อนที่ในฉากสุดท้ายนะครับเราก็จะได้เจอกับคอปเตอร์ของเหล่าเพนซิลแมนที่กำลังล่องหนทำภารกิจอะไรบางอย่างอยู่นะซึ่งตัวละครที่โดยสารมากับคอปเตอร์ล่องหนเหล่านั้นเนี่ยก็คือตัวละครทั้งห้าตัวนี้เลยนะครับจะประกอบไปด้วยพี่คริโตพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนสปิเกอร์วูแมนคาเมราวูแมนและทีวีวูแมนนะครับซึ่งอย่างที่เห็นเลยนะว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ยเขามีการอัปเกรดตัวเองมาเยอะพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอาวุธและชุดเกราะเนี่ยเรียกได้ว่าจัดมาเต็มสุดๆเลยนะโดยเฉพาะน้องทีวีบูแมนนะครับที่ดูเหมือนว่าส่วนหัวเนี่ยจะถอดแบบมาจากไททันทีวีแมนเลยนะครับแล้วจากนั้นซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ล่าสุดนี้ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ อี พี นี้นะครับอย่างที่บอกเลยเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามากมายเลยนะสำหรับ อี พี นี้มีแต่ฉากการต่อสู้ล้วนๆเลยนะครับแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยดูเหมือนว่ากลุ่มของพันธมิตรนะเขาจะมีภารกิจลับอะไรบางอย่างให้กับกลุ่มของพี่คิริโตะนะครับแล้วหากเราอ้างอิงคำพูดของไซทิสทีวีแมนเนี่ยที่ใน อี พี ที่แล้วนะครับพี่แกได้บอกกับกลุ่มของไททันนะว่าจะมีเจ้าหน้าที่พิเศษเนี่ยตามไปสมทบในภายหลังนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเจ้าหน้าที่พิเศษทีมนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นทีมของพี่คิริโตะนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะส่วนในคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนผม guywalker หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ